สวัสดีครับผู้คนหันผมก็ครับนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่อ่างเก็บน้ำแม่มาวหรือเขื่อนบ้านลานครับภาพบรรยากาศที่ผู้คนหันเนี่ยจะเป็นภาพบรรยากาศสดๆบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่มาวตรงลานหญ้าที่เป็น สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนี่นะครับผู้คนนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดสดๆนะครับวันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาอัปเดตให้ผู้คนเนี่ยได้ติดตามกันนะครับว่าบรรยากาศช่วงนี้เป็นจะไดยังน่ามาแอลอยู่ก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเกินแล้วนะครับผู้คนแดดมันก็จะ ฮ้อนหน่อยนะครับ แต่เนี่ยแต่หญ้าก็ยังคงเขียวงดงามอยู่นะครับจุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของการมาถ่ายรูปเลยครับเพราะว่า มีสายคอนเทนต์หลายคนหลายท่านนะครับที่มาแอลก็ มักจะเลือกจุดนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ ดูก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆภูเขาสนามหญ้าเข้ากันดีขนาดครับแล้วก็ทางข้างนี้นะครับผู้คนข้างผมนี่นะ จะเป็น ห้องเหมืองนะครับห้องเหมืองน้อยๆนะครับ ห้องเหมืองนี่แหละครับที่สร้างเสน่ห์ให้กับเขื่อนบ้านลานนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ย หลงไหลหลงฮักนะครับอยากจะมาแอลอยากจะมาถ่ายรูปครับก็คือห้องเหมืองนี่แหละครับที่ทำให้เขื่อนบ้านลาน ได้ ติดกระแสนะครับเป็นเป็นเขื่อนที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมาถ่ายรูปนะครับก็คือห้องเหมืองน้อยๆนี่แหละครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะฮ้อนเอาก็ต้องอดเอาครับ <laughs> อันนี้มาอัปเดตให้ทุกคนนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ห้องเหมืองนะครับห้องเหมืองน้อยๆนะครับน้ำเพิ่นก็จะไหลมาจากทางโน้นครับทุกคน นี่ดูน้ำ น้ำใสไหลเย็นครับ น้ำใสไหลเย็น อากาศร้อนหน่อยแต่ว่าวิวสวยนะครับท้องฟ้าสวยท้องฟ้างามขนาด โอเค ภาพบรรยากาศที่หันก็จะเป็นช่วงเวลาใกล้เที่ยงแล้วนะครับผู้คน ทางเพจก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากผู้คนมาอัปเดตนะครับล่าสุดวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่ง ภาพบรรยากาศที่หันก็เป็นภาพบรรยากาศที่ก่อนฝนจะตกนะครับเพราะว่าช่วงเวลาประมาณสัก เที่ยงปลายน้อยๆนะครับเกิดฝนตกหนักบนเขื่อนบ้านลานครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางแอดมินก็ได้นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันนะครับ เพื่อใครที่อยากจะมาแอลนะครับว่าสถานการณ์นะครับช่วงนี้ เขื่อนบ้านลานนะครับยังน่ามาแอลอยู่ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังน่าแอลอยู่นะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็ยัง เขียวชะอุ่มนะครับ ยังเป็นที่ หลายๆคนเนี่ยมาถ่ายรูปกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับที่แอดมินมาเนี่ยก็มีคนประมาณ สามถึงสี่สิบ คนนะครับ มาถ่ายรูปกันก็มาจากหลายพื้นที่นะครับ มาถ่ายรูปกันมาบางคนก็เอารถเครื่องมาบางคนก็เอารถยนต์มานะครับ แต่ตั้งลุ่มเนี่ยก็แบบมีรถมีรถเครื่องรถยนต์ลงมาแล้วนะครับ เพื่อได้ปิดถนนหนทางลงมาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะมาถ่ายรูปก็เตียวลงมาเอานะครับเนอะ แล้วก็ฝากเรื่องขยะกันตัวนะครับไผที่นำของกิน มากินอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ขอให้นำขยะไป ขว้างตั้งนอกตัวนะครับนำขยะไปทิ้งไปขว้างตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ อัปเดตล่าสุดเลย เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ อ่ะ บรรยากาศยังน่าแอลอยู่ครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหิมเขื่อนนะครับ นี่หิมน้ำเขื่อน วิวงามครับก่อนฝนจะตกนะครับ ตรงก้อนหินนี่ก็เป็นจุดที่หลายๆคนมาถ่ายรูปกันนักครับ แต่ว่าแอดมินขึ้นมาพอแล้วนะครับ ก็ขยะจะนักหน่อยแต่ว่าเก็บไปแล้วนะครับ ก็ได้เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ